Ksisters LittleChef
สวัสดีค่ะที่นี่แล้วแต่ฟูโรบอท
สวัสดีค่ะที่นี่เป็น LittleChef วันนี้ทำเค้กพิสตาชิโอน้ำผึ้ง มี วิปปิ้งครีมน้ำมะนาว พิสตาชิโอแป้งเค้กผงฟูเบกกิ้งโซดา
กินวานิลลา
เนย
นม ไข่ น้ำตาล เกลือ
ฮันนี่ น้ำส้ม ผิวส้มพิสตาชิโอ แอลมอนด์สับ น้ำมะนาวเอาเรา subscribe กดไลค์กดแชร์กดดิ่งดิ้งดิ้งล่ากันเลยค่ะ เย้
ผสมวิปปิ้งครีมกับน้ำมะนาว ผสมให้เข้ากันค่ะ พักไว้ค่ะ ปั่น พิสตาชิโอให้ละเอียดค่ะละลาละลา
ผสมแป้งเค้ก ผงฟูเบกกิ้งโซดา เราเชื่อปั่น คนให้เข้ากันพักไว้ค่ะ
ดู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  ดู One, two, three, and four.
สองกินเปรี้ยวกลิ่นวานิลลา นมให้เข้ากันค่ะ พักไว้ค่ะ ตีเนยน้ำตาลเกลือให้เนียนฟู
สามนาทีค่ะ Let's go.
ใส่ไข่ทีละฟองตีเข้ากันค่ะ ใส่ส่วนผสมของแห้งครึ่งหนึ่งตีความเร็วจับให้เข้ากันค่ะ ใส่ส่วนผสมของเหลวลงไปตีความเร็วจับให้เข้ากันค่ะ ใส่ส่วนผสมของแห้งที่เหลือ ตีความเร็วต่ำให้เข้ากันค่ะ ฝาชามผสมให้เข้ากันดีค่ะ ใช้ใช้ถาดแปดคูณแปดนิ้วกวาดให้เรียบค่ะ เขาจะอบร้อยแปดสิบเซลเซียส
ทอที่เผ็ดค่ะ ไปกันค่ะ โอ้ I can make great move today. พักเค้กในให้เย็นในถาดค่ะ Done.
ใส่น้ำผึ้ง น้ำส้ม ผิวส้ม น้ำมะนาว ลงไปในหม้อ เปิดไฟค่อนข้างอ่อน ให้เดือดสองนาทีค่ะ แล้วสองนาทีแล้วปิดเตาใส่ราเชียวแกะม้วนเข้าไปค่ะ ใช้ส้อมจิ้มด้านบนเค้กให้ทั่วค่ะ ตักไส้หวานล้างบนเค้กให้ทั่วค่ะ พักให้ไส้หวานซึมเข้าไปในเค้ก แล้วค่อยหั่นเป็นชิ้นค่ะ Really?
Yummy.
Yummy.
อืม Bye.